คือเหมือนว่ามีคือแบบได้อะไรที่แบบว่าในสิ่งที่เราคิดไว้สำเร็จ
อืม
ตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องแม่นยำอะค่ะ คือเหมือนว่าเขาเรียกว่าเป็นเส้นที่แบบว่า คือเหมือนความรู้สึกของเราเวลาตัดสินใจไม่ว่าจะซื้อหวยหรือว่าตัดสินใจทำธุรกิจอะไรคือถูกต้องไม่มีพลาดนะคะ
อ๋อเส้นปรีชาญาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ มือเศรษฐีนะคะได้สักให้ครบนะคะ เส้นเรื่องของวาสนานะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ อันนี้รวยมหาเศรษฐีเลย เดี๋ยวต่อไปมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแน่นอนนะคะเนี่ย
แล้วหนูได้แต่งงานไหมหนูได้แต่งงานไหม
ได้แต่งงานด้วยอันนี้สักเส้นเบ็ดเกี่ยวคู่ให้ด้วยเนี่ยจะได้เนื้อคู่ที่ดีต่างชาติต่างภาษา แล้วก็มีคู่ที่อุปถัมภ์นะคะ ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ อันนี้คือสักให้ครบทุกด้านเลยเรื่องของการเก็บเงินนะคะ ป้องกันการรั่วไหลเรื่องของการเงินให้มีหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ครบเซตเลยนะคะค่ะ อันนี้สินแสไฮไม่เหมือนกันลายมือนะเนี่ยสักลายมือเศรษฐีเสริมให้ทุกด้านเลยเนี่ยนะคะ ประสบผลสำเร็จกลับไปก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี อันนี้เส้นเดาโชคลาภถูกหวยนี่ให้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ ผลงานการสักลายมือเศรษฐีวันนี้นะคะ ได้สักลายมือเศรษฐีนะคะ เพื่อเสริมดวงเสริมวาสนาให้กับลูกค้านะคะ ก็คือเส้นที่สักให้นะคะ ครบเซตนะคะ ก็คืออ่ามีเส้นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของให้มีหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะ เสริมเรื่องของอำนาจบารมีนะคะ ช่วยเสริมเรื่องของโชคแบบฟุกๆถูกหวยรวยเบอร์นะคะ แล้วก็เสริมเสริมเรื่องของวาสนาโอกาสต่างๆนะคะ เรื่องเสริมเรื่องของการมีโชคแบบต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าส่งเสริมเรื่องของการเก็บเงินนะคะ ให้เรื่องของส่งเสริมเรื่องของความรักการงานอาชีพ ส่งเสริมเรื่องของอ่าอำนาจบารมีนะคะ ช่วยส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ นี่คือเป็นลายเส้นของเศรษฐีนะคะ ที่เหมือนเขาเรียกว่าทำศัลยกรรมนะคะ ลอกเลียนแบบนะคะ ให้กับคนที่เป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ ว่าเป็นรูปแบบไหนนะคะ เพื่อเรามาแก้ไขนะคะ สักเพื่อแก้ไขดวงนะคะ ปรับเปลี่ยนหนุนดวงให้เราดีกว่าคนอื่นนะคะ ช่วยหนุนดวงคนที่ดวงไม่ดีนะคะ ก็จะช่วยให้ดวงวาสนาดีขึ้น มีโอกาสในการทำมาหากินมากขึ้น โชค เอ่อ มีโอกาสเรื่องของมีผู้อุปถัมภ์ในเรื่องของการงานอาชีพทำให้ประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะคะ ในการสักลายมือเศรษฐีนะคะ เสริมดวงนะคะ ลูกค้าเป็นยังไงคะ ความรู้สึกจากการมาสักในครั้งนี้ค่ะ เจ็บไหม
เจ็บ เจ็บนิดนึงค่ะ
ค่ะ แล้วก็นึกยังไงนะคะ ถึงมา มาสักตรงนี้ค่ะ
เห็นผลงานอาจารย์แล้วก็เลยอยากมาสักอะค่ะเราเคยดูดวงกันมานานแล้ว
อ๋อ อ๋อ เป็น เป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่
ใช่ค่ะ
นานแล้วนะคะ ก็คือเหมือนว่าดูดวงเป็นยังไงบ้างที่เคยดูดวงไปอะค่ะ
แม่นค่ะ
<laughs> ก็เลยที่นี้ก็เลยเหมือนเห็นเรา เอ่อ สักลายมือเศรษฐีลูกค้าก็เลยมาใช้บริการสักลายมือเศรษฐีกับเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่าขอให้ลูกค้ากลับไปก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะคะ
ค่ะ
ขอให้สำเร็จในทุกเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ